ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ เหนือสิ่งอื่นใดขอชูโกรขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ได้ มีโอกาสนะครับ มาพบกับบรรดาพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์นี่เป็นเนียมะห์ เป็นการตักดีรการกำหนดสภาวะการของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปบนโลกดุนยาแห่งนี้ เป็นการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ เรามาพบเจอกันในวันนี้ หรือการที่เราพบกันในอดีตกาลนั้น เป็นการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องรู้ไหมครับว่า สาเหตุของความร้อนเนี่ยซึ่ง ปีนี้ร้อนกว่าปีที่แล้วไหม ร้อนกว่านะ และก็จะร้อนขึ้นทุกปีแหละครับ เมื่อคืนผมคุยกับอาจารย์มุฮัมมัดว่า พี่น้องมางานที่นี่นะไม่ต้องห่วงหรอกร้อนอยู่แล้ว และมันก็ร้อนจริงๆ และเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นการกำหนดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ สาเหตุของความร้อนเนี่ย พี่น้องรู้ไหมเพราะอะไร เอาละบางคนบอกว่าดวงอาทิตย์มันใกล้กับโลกดุนยา บางคนบอกว่า อันเนื่องมาจาก ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีปฏิกิริยากับสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่ากันไปครับพี่น้อง เรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่เรานั้นปฏิเสธไม่ได้ ถามบรรดาพี่น้องนะเช็คอะกีดะห์กันนิดหนึ่ง สวรรค์มีหรือยัง สวรรค์มียัง ใครว่ามียกมือ มาชาอัลลอฮ์ และที่ไม่ยกนี่คือบอกว่าไม่มีใช่ไหม จ๋า อ๋อฟังฉันพูดอย่างเดียว อ้าวได้ไม่มีปัญหา สวรรค์ถูกสร้างมาแล้ว หะดีษกุดซีของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้เป็นหะดีษที่อบูฮุรอยเราะห์รายงานเอาไว้ว่านบีได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ว่า อาอะดัตตุลิอิบาดิยัสศอลิฮีน ฉันนั้นได้เตรียมเอาไว้หมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเตรียมเอาไว้ อัลลอฮ์บอกอาอะดัตตุลิอิบาดิยัสศอลิฮีนฉันเตรียมเอาไว้ให้กับคนดีๆทั้งหลาย มาลาไอนุนรออัต วะลาอุซุนุนซะมิอัต อัลลอฮ์บอกว่า ตาเนี่ยไม่เคยเห็น วะลาอุซุนุนซะมิอัตหูไม่เคยได้ยิน วะลาคอตรออะลากัลบินบะชัดหัวจิตหัวใจที่จะนึกจะคิดว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตระเตรียมเอาไว้ให้กับคนดีๆนั้น เป็นอย่างไรเนี่ยไม่ทราบไม่รู้ ถามว่า ในหะดีษบทนี้การอธิบายของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของบรรดาซะลาฟุสซอลิฮ์ว่าไง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้นั้นไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลยเตรียมให้กับคนดีน่ะมันคือเตรียมสวรรค์เอาไว้ อัลลอฮ์เตรียมสวรรค์ไว้ให้กับคนดีๆทั้งหลาย ซึ่งสวรรค์เนี่ยพี่น้องครับ ตาพวกเราไม่เคยเห็น ใครเคยเห็นสวรรค์มั่ง ไม่มีนะ ใครเคยไปสวรรค์บ้าง หัดยะเคยไปสวรรค์ไหมครับ ไม่เคย บางยีเคยไปสวรรค์ไหม ยัง ไม่มีใครเคยไปนะครับสวรรค์นี่ต้องอะกีดะห์ต้องแน่นอนนะ ถ้าบอกว่าเคยไปแล้วนี่แสดงว่าโกหก ฉะนั้นสวรรค์ไม่เคยมีใครไป สวรรค์ไม่เคยมีใครไปแต่ถามว่าอัลลอฮ์เตรียมเอาไว้หรือยังเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้ให้กับคนดีๆทั้งหลาย ตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยิน ว่าเสียงที่อยู่ในสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นแบบไหนอย่างไร นกสีเขียวๆที่อยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ บินอยู่ใต้อารัชของพระองค์ และพอถึงเวลาที่มันจะเข้ากอนาดีลกอนาดีลคือรังของมันที่ทำมาจาก ต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในสวนสวรรค์ นกที่บินอยู่ใต้อารัชในสวนสวรรค์เป็นแบบไหนอย่างไรเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเกฟนี่คือส่วนของสวรรค์เอาละสวรรค์ว่ากันไปเรื่องราวของสวรรค์และพวกเราต้องไปเจอกันนะในสวรรค์นะ ต้องสัญญากัน ทีนี้ นรก นรกถูกสร้างมาอย่าง ถูกสร้างแล้ว อะกีดะห์เราต้องมั่นใจนะว่าสวรรค์ถูกเตรียมเอาไว้แล้วสร้างมาแล้วนรกก็ถูกสร้างเอาไว้แล้วเช่นเดียวกัน พี่น้องครับหะดีษบทหนึ่ง หะดีษบทหนึ่งนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นรกเนี่ย อิสตะกะตินนารุอิลาร็อบบิฮานรกนั้นได้ท้วง ติงกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิสตะกาอิสตะกะติน ชักวาแปลว่าร้องทุกข์ นรกเนี่ยมันได้ร้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอะไร อากะละบะดีบะดอนยาอัลลอฮ์ ในตัวฉันเนี่ยมันได้กัดกินกับอีกส่วนหนึ่งแล้วมันกัดกินกันเองแล้วในส่วนของนรกเนี่ยนรกน่ะภายในของมันมันได้กัดได้กินกันแล้วความร้อน มันได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันนั้นได้ผ่อนคลายสองครั้งสองคราด้วยกันบินาฟะไซนี่หายใจสองครั้ง นะฟะซุน การหายใจหนึ่งครั้งฟิชชิตาอีในฤดูหนาว วะนะฟะซุนอีกลมหายใจหนึ่งฟิศซอยฟิในฤดูร้อนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าที่นรกมันหายใจเนี่ยหนึ่งครั้งในฤดูหนาวพวกท่านทั้งหลายจึงประสบพบเจอกับความเย็นระเรือก ที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้บนโลกดุนยานี้มีความเย็นไหมครับ มี แต่เมืองไทยมีไหม มีเหมือนกันแต่ว่าเย็นน้อยกว่าเขาหน่อย น้อยแต่ถามว่าเย็นไหมล่ะก็ยังพอเย็นอยู่ ปีที่ผ่านมานี่เย็นเยอะหน่อยนะ แต่ถามว่าไอ้ความเย็นในเมืองไทยนะมันจะไปเปรียบเปรียบเทียบกับโลกดุนยานี้ทั้งหมดได้ไหม เอเวอเรสต์นะใครเคยไปมั่งเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์เนี่ยเป็นภูเขาที่สูงเย็นมากๆมีหิมะ ความเย็นในส่วนนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายมันก็คือความเย็นที่เป็นผลกระทบอันเนื่องมาจาก นรกได้หายใจ วะนาฟะซุนฟิศซอยฟิ การหายใจอีกครั้งหนึ่งนั่นคือการหายใจในฤดูร้อนนบีจึงบอกกับซอฮาบะห์ว่าพวกท่านทั้งหลายจึงประสบพบเจอกับความร้อนระอุที่เกิดขึ้นมาบนโลกดุนยาแห่งนี้ บางทีอะนะพี่น้องเปิดพัดลมเนี่ยเราต้องบอกลูกว่าเปิดเบาๆหน่อยทั้งๆที่มันร้อน ถามว่าทำไมอะลมมันระอุ ยิ่งเปิดพัดลมนี่อย่างกับผมนี่เหงื่อยิ่งออกตอนอยู่บ้าน แต่ก็ต้องเปิด ถ้าไม่เปิดนี่ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่คือการหายใจของนรกสองครั้งสองคราหนึ่งในฤดูหนาวสองในฤดูร้อนนบีจึงบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจึงประสบพบเจอกับความหนาวเหน็บบนโลกดุนยาแห่งนี้และความร้อนระอุบนโลกดุนยาแห่งนี้ และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอดุอาสอนให้กับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ให้ขอดุอาว่าพวกท่านทั้งหลายจงขอดุอานะ ให้พ้นจากความร้อนระอุ ในวันกิยามะห์ ความร้อนเป็นการลงโทษ และขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากความหนาวเหน็บซัมฮารีร นรกพี่น้องจำเอาไว้นะครับนรกไม่ได้มีร้อนอย่างเดียว มีเย็นด้วย บางคนบอกแหมถ้าเย็นก็ดีอะสิ ไม่ใช่นะครับพี่น้อง ซัมฮารีรตรงนี้คือความเย็นที่มันจะเกิดขึ้นในขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเย็นจนกระทั่งว่าพี่น้องครับ เรื่องเล่าเรื่องนึงอะนะเวลาคนในยุคสมัยอดีตกาลนะเขาเดินหาความรู้กันเนี่ยนะความเย็นนะที่เขาเดินผ่านไปตามหุบเขาอะนิ้วหลุดไม่รู้ตัว และตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย เพราะฉะนั้นการลงโทษโดยกับความเย็นมันก็มี เพราะฉะนั้น ให้เราเข้าใจกันว่าความร้อนที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้ อย่างเดียวเลยนะพี่น้องนะ ให้เราได้ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้พ้นให้พวกเราเนี่ยพ้นจากความร้อนระอุที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้และความร้อนและความเย็นระเลือกที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้ ให้พ้นให้ไม่ประสบพบเจอในวันกิยามัตด้วย เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในวันกิยามัตมีอยู่แค่สองทางเท่านั้นหนึ่งสวรรค์ ใครอยากได้สวรรค์ยกมือ นึกว่าจะไม่มีใครยกเลย ใช่ไหม นรกคงไม่มีใครหรอกครับพี่น้องแต่เราต้องเชื่อว่าสวรรค์มีจริงและนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีจริงๆและถ้าพวกเราไม่รู้นะหมายความว่าอย่างไรพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายนั่นหมายความว่าการศึกษาของเรานั้นมันยังไม่ถึง บางคนถามเรื่องนรกเอ้ามีแล้วเหรอ บางคนผมถามเรื่องสวรรค์รู้ไหมเนี่ยฮัจญะว่าสวรรค์นั้นมีจริงๆถูกสร้างขึ้นมาแล้วจริงเหรออาจารย์ จริงเหรอ ใช่เหรอ นี่ แสดงว่าการศึกษาของเราเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายบางทีบางครั้งน่ะครูบาอาจารย์เขาสอนกันจริงๆว่าเรื่องราวของอะกีดะห์สวรรค์ถูกสร้างเอาไว้แล้วนรกถูกสร้างเอาไว้แล้วด้วยกับอายะห์อัลกุรอานด้วยกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่บางทีบางครั้งนั้นหัวจิตหัวใจเราอาจจะละเลยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ และถามว่าสิ่งที่บรรดาเยาวชนที่กำลังเกิดมาในสังคมแห่งความเขาเรียกว่า ความวุ่นวายมีฟิตนะห์หลายต่อหลายสิ่งมีฟิตนะห์หลายต่อหลายอย่างต่างๆเหล่านี้เขาจะมีจุดยืนอย่างไรถ้าเขาไม่เรียนในเรื่องราวของศาสนาอิสลาม พี่น้องครับหัวข้อของเราคือ การเรียนการศึกษาของเยาวชนยุคใหม่ๆผมบอกว่าเยาวชนยุคใหม่ยุคเก่าเหมือนกันครับพี่น้อง เยาวชนทั้งยุคใหม่ทั้งยุคเก่าเหมือนกันคือจำเป็นที่จะต้องเรียนในเรื่องราวของศาสนาอิสลาม จะต้องรู้ในเรื่องราวของหลักเตาฮีด จะต้องรู้ในเรื่องราวของหลักอะกีดะห์ จะต้องรู้ในเรื่องราวของซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่งั้นเลยอยู่กันไม่รอด ลองไปถามสิครับพี่น้องถามเด็กๆไงนะ ว่าทุกวันนี้อัลลอฮ์อยู่ไหน บางคนยังเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ คำถามคือว่าแล้วทำไมต้องไปเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่เพราะเหตุอันใดเยาวชนถึงเชื่อแบบนี้ ก็อันเนื่องมาจากว่าขาดในการเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวของเตาฮีด ถามว่าสวรรค์มีหรือยังนรกมีหรือยังบางคนบอกไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเรียนครูไม่เคยสอนบางคนว่างั้นอัลลอฮุอะลัม ไม่รู้จริงหรือไม่จริงแต่เด็กมันตอบมาแบบนี้ถามว่าเพราะอะไรก็เขาขาดการเรียนรู้ในเรื่องราวของหลักอะกีดะห์ หลักเตาฮีดหลักความเชื่อที่เราจำเป็นจะต้องผูกอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น หนึ่งเตาฮีดสองอะกีดะห์เตาฮีดกับอะกีดะห์นี่มันคล้ายกันเหมือนกันอะกีดะห์คือเราจะต้องผูกอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชื่อด้วยกับคำสั่งใช้ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับกะลิมะห์ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้เวลาสิบสามปีที่มุกอฮ์พี่น้องครับที่มักกะฮ์นบีนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โป้งเลยนะไม่ใช่นะครับ แต่นบีนี่พี่น้องเผยแผ่อย่างลับๆจนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮีมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดต่อจากนี้ไปเผยแผ่อย่างเปิดเผย วงศาคณาญาติและสังคมในมักกะต้องรู้จักลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไปเป่าประกาศ พอเวลาไปเป่าประกาศแล้วพี่น้องครับลุงท่านนบีบอกว่ามุฮัมมัดเองน่ะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ลุงนบีคือใครอ่ะ แต่อบูตอเลบไม่ได้บอกว่านบีบ้านะ แต่คนที่บอกว่านบีบ้านะคืออบูละฮับอบูละฮับนี่เป็นลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันอบูละฮับนี่พี่น้องครับบอกกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ละมุฮัมมัดวิบัติแล้วเอาอะไรมาพูด สิ่งนี้เหรอที่เจ้านั้นเรียกพวกเราให้รวมตัวกันเผยแผ่ไปสู่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ขจัดเจ้าอื่นให้หมด แบบนี้เหรออย่างนี้เหรอพี่น้องรู้ไหมครับด้วยกับประโยคที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อบูละฮับตัดญาติกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูละฮับนะลูกของอบูละฮับแต่งงานกับลูกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้ ลูกของอบูละฮับลูกของตัวน่ะเลิกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับเหตุผลที่ว่านบีมาประกาศเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แต่ก็ต้องยอม ยอมด้วยกับประโยคที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ขจัดเจ้าอื่นให้หมดให้คงไว้ด้วยกับการเคารพภักดีแด่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เตาฮีดอูลูฮียะห์การเคารพภักดีมีให้กับอัลลอฮ์รูบูบียะห์การบริหารจัดการต้องให้กับอัลลอฮ์อัสมะวะซิฟาตคุณลักษณะนามของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอัลลอฮ์มีมืออัลลอฮ์มีพระหัตถ์อัลลอฮ์มีเนตรอัลลอฮ์มีตาต่างๆเหล่านี้เราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์มีจริงๆ เพราะฉะนั้นประการแรกไม่ว่าจะยุคใหม่ยุคเก่าต้องสอนในเรื่องราวของอะกีดะห์เรื่องราวของเตาฮีดปฏิเสธไม่ได้ ไม่งั้นพี่น้องครับหลง ไม่งั้นวัยรุ่นหลง ทุกวันนี้นะพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย จะสอนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะพี่น้องแต่ถ้าขาดเตาฮีดผมบอกหลง ถ้าไม่รู้จักเตาฮีดหลง ย้ำกันเยอะๆหน่อยครับ เพราะทุกวันนี้มีคนจะสอนในเรื่องราวที่เป็นมุสลิมทำอันนั้นเป็นมุสลิมทำอันนี้เป็นมุสลิมสอนในเรื่องราวของยาเสพติดไม่มีปัญหานะครับแต่ต้องย้ำในเรื่องราวของหลักอะกีดะห์เยอะๆบางคนบอกพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย คือการปฏิสัมพันธ์กันนะนะระหว่างคนมุสลิมกับต่างศาสนิกมันมีขอบเขตนะ ผมบอกว่ามันมีขอบเขตนะครับ บางทีบางครั้งนะการที่เราไปยกย่องเขาสูงจนเกินไปอ่ะนั่นน่ะมันจะเป็นชิริกได้นะครับ เพราะผู้ที่เราจะต้องเทิดทูนสูงเอาลงมาไม่ได้นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องรู้ไหมครับขนาดมนุษย์กับมนุษย์นะนบีนะยังห้ามยืนต้อนรับเลยนะ ถ้าสมมุติว่ามีคนเดินมาเนี่ยไอเรานี่จะลุกยืนอย่างเงี้ย เชิญเชิญไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะฮะนบีห้ามซอฮาบะห์นบีเดินมานี่เห็นซอฮาบะห์จะกำลังจะลุกยืน บอกนี่ทำอะไรกันเนี่ย ไอ้แบบนี้นี่ไม่ต้องทำให้ฉันเห็นเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่ และการที่จะไปให้ความสำคัญกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าเลยเถิดในการเป็นท่านนบีในการเป็นรอซูลก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ถามพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย เราเชื่อตอนนบีเราเชื่อว่านบีนะชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำถามคือว่านบีตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายเอาว่าตอนเป็นก่อนนบีเป็นอยู่เราจะไปขอต่อนบีได้ไหม ขอดุอาต่อนบีได้ไหม ไม่ได้นะครับพี่น้อง ใครขอต่อนบีคนนั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมมุรตัด เพราะการขอต้องขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอต่อนบีก็ไม่ได้ขอด้วยกับสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเป็นนบีก็ไม่ได้ และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้วเราก็จะไปขอต่อนบีก็ไม่ได้เช่นเดียวกันใครไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์เห็นคนที่เขาสุญูดนะนะเวลาขอดุอาเนี่ยจะต้องหันหน้าไปทางกิบลัตทีนี้ไปเข้าเราดอนนะไปยกมือหาหลุมศพนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะโดนตีมือนะครับ ถามว่าทำไมถึงโดนตีมือเพราะเราทำผิด เวลาขอดุอาเราต้องขอต่ออัลลอฮ์และหันหน้าไปทางกิบลัต เพราะเราต้องขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่นี่หันหน้าเข้าหากุโบร์ของท่านนบี หันหน้าเข้าหากุโบร์ของอุมัรบินคอตตอบหันหน้าเข้าหากุโบร์ของอบูบากรอัสซิดดีกแบบนี้ผิด ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ขอต้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องราวของอูลูฮียะห์เรื่องราวของรูบูบียะห์เรื่องราวของอัสมาวัสซิฟาต เวลาไปถามคนหนึ่งคนใดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัรเราะห์มานุอะลัลอารชิสตะวา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสถิตอยู่เหนือบัลลังก์นะหมายความว่ายังไง ไปดูเถอะครับในตัฟซีร ไม่ว่าอิบนุกะซีรอิบนุจารีรอัตตบรีหรือว่าของบากอวี บอกกันตรงทั้งหมดเลยว่าตรงนี้หมายถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่ทุกที่ อัลลอฮ์มีพระหัตถ์ อัลลอฮ์มีพระเนตรมีสายตา อัลลอฮ์มีอวัยวะแต่อวัยวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นยังไงรู้ไหม ไม่รู้หรอกครับพี่น้องและเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าอัลลอฮ์มีอย่างนี้อัลลอฮ์มีอย่างนั้น เราบอกว่ามีนะมีจริงๆมีพระหัตถ์คือมีจริงแต่พระหัตถ์ของอัลลอฮ์จะเป็นเหมือนมนุษย์ไหมล่ะ ไม่เหมือนไลซะกะมิสลิฮิชัย ไม่เหมือนของมนุษย์ มนุษย์มีเท้ามนุษย์มีมือนี่มีนะมีแบบนี้มนุษย์นะมีแบบนี้แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแบบไหนไม่รู้ครับไลซะกะมิสลิฮิชัยมีแต่ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นนี่คือเตาฮีดสามประการอะกีดะห์สามประการ ที่จำเป็นที่เราจะต้องสอนให้กับบรรดาเยาวชนได้รู้เบื้องต้นในเรื่องราวของหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลาม ประการต่อมาในเรื่องราวของหลักฮาลาลหลักฮารอมทุกวันนี้คือพี่น้องจำเอาไว้นะนบีบอกใกล้ๆวันกิยามัตนี่จะมีกลุ่มชนของฉันก็คือกลุ่มชนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเปลี่ยนฮุกกลม จากฮารอมให้กลายไปเป็นฮาลาล อะไรที่เป็นฮารอมน่ะกลุ่มชนของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเราเราเนี่ยแหละจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นของฮาลาลแต่ถามว่ามันฮาลาลไหม มันไม่ได้ฮาลาลแต่คนจะไปพูดกันว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนี่ได้นั่นได้แต่ถามว่าฮุกกลมของอัลลอฮ์เปลี่ยนไหมไม่เคยเปลี่ยน ฮุกกลมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยเปลี่ยน พี่น้องครับสุดท้ายเนี่ยฝากหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซยะกูนุฟีอาคิริซซะมานนบีบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าใกล้ๆวันกิยามัตในยุคสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดการลงโทษ จะมีการลงโทษเนี่ยอย่างชัดเจน หนึ่ง คอสฟุน นะครับ คอสฟุนนี่อะไร ธรณีสูบ วุบหายลงไปเลยอย่างไร อ่า ธรณีสูบ นะครับ ว่ากอซฟุน กอซฟุนนี่แปลว่าการลงโทษด้วยกับก้อนหินนั้นจะถูกขว้าง ลงมาจากฟากฟ้า หนึ่งธรณีสูบสองก้อนหินถูกขว้างลงมาจากฟากฟ้าสาม การลงโทษด้วยกับการสาป การสาปนี่มาจากอัลลอฮ์ บางหะดีษนบีพูดชัดเจนว่าการสาปตรงนี้คือการสาปให้กลายไปเป็นลิงและกลายให้ให้ไปเป็นหมู เป็นลิงและเป็นหมู บางคนบอกอาจารย์มันจะเป็นไปได้เหรอเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันพี่น้องครับผมบอกไม่ได้หรอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของวันกิยามัตใกล้ๆวันกิยามัตในยุคสุดท้ายยุคของท่านนบี ซอฮาบะห์ถามนบียารอซูลุลลอฮ์ ไอการลงโทษสามอย่างเนี่ยธรณีสูบ ก้อนหินถูกขว้างลงมาจากฟากฟ้า และก็ถูกสาปมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อ่าพี่น้องฟังให้ดีนบีก็บอกว่าหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อดนตรีและนักร้องได้ปรากฏให้เห็นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด และดนตรีนักร้องเนี่ยพี่น้องครับส่วนของต่างศาสนิกนั่นเอาไว้ของเขานะอันนี้คือของเรา ดนตรีนักร้องจะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดถามมียัง อีดที่ผ่านมานะมียัง พี่น้องถ้าติดตามข่าวสารนี่จะรู้เลยนะ ดนตรีมินิคอนเสิร์ตหน้ามัสยิด เมื่อคืนวันศุกร์ก็มี ที่ชลบุรี นี่เรื่องจริง นี่จะกลับไปเป็นเหมือนอดีตการอีกครั้ง อ่า ดนตรีนี่จะถูกทำให้เป็นเรื่องฮาลาลทั้งๆที่ฮุกกลมของอัลลอฮ์คือ ฮารอม ห้ามชัดเจนนะครับมติเอกฉันท์ของสี่มัซฮับห้ามชัดเจนเลยเรื่องของดนตรีเรื่องของนักร้อง แต่อุมมะของท่านนบีจะทำให้เป็นเรื่องของฮาลาลจะทำให้ฮาลาลให้ได้แต่ฮุกกลมของอัลลอฮ์ไม่เคยเปลี่ยนนะพี่น้องฮุกกลมของอัลลอฮ์ไม่เคยเปลี่ยนนบีบอกฮารามก็ฮารามอยู่วันยังค่ำ สอง สิ่งมึนเมาจะถูกทำให้กลายเป็นสิ่งฮาลาล อะไรบ้างละมึนเมา อ่าน้ำกระท่อม คือพี่น้องครับเรื่องของฮุกกลมเราพูดตามเรื่องของฮุกกลมนะใครยังเลิกไม่ได้พยายาม ใครยังฟังเพลงอยู่พยายามเลิกให้ได้ ดีแล้วสนับสนุนส่งเสริม ต้องเลิกให้ได้ และเนียดนะไม่ใช่ฟังผมแล้วก็ไปเลิกไม่ใช่ฟังผมให้เป็นข้อคิดและเลิกเพื่ออัลลอฮ์ อย่ามาทำเพื่อใคร ทำเพื่อศาสนา สิ่งมึนเมาจะถูกทำให้กลายเป็นเรื่องราวของฮาลาลถามว่ามีหรือยังครับพี่น้องด้วยความเคารพ มีแล้วครับนี่เราพูดเราคุยกันในบริบทของความเป็นมุสลิม เราพูดเราคุยในเรื่องราวของอิสลาม พี่น้องครับด้วยความเคารพ มุสลิมจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นั้น เราวัดกันที่อะไร วัดกันที่ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ วัดกันที่ตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเราตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตามคำสั่งของนบีนั่นแหละครับอูอิดดัตลิลมุตตะกีนอัลลอฮ์เตรียมสวรรค์เอาไว้ให้ เพราะหมายความว่าเราเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แล้ว อิสลามห้ามก็คือห้ามและฮุกกลมของอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่ามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์มันจะมีช่องที่จะเปลี่ยนได้ไม่ใช่ และนี่แหละที่ผมบอกว่าวัสตุฮิลละติลคัมรนบีบอกว่าอุมมะของฉันจะทำให้เรื่องต่างๆเหล่านี้มันฮาลาลทั้งๆที่มันฮารามตามบทบัญญัติเหล้าก็จะทำให้ฮาลาล สิ่งมึนเมาก็จะทำให้ฮาลาล เหล้าเบียร์ก็จะทำให้ฮาลาลฮุกกลมชายกับชายก็จะทำให้ฮาลาลหญิงกับหญิงก็จะทำให้ฮาลาลวันนี้ทำอะไรไปตอบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์ เลือกแบบไหนไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนต้องรับผิดชอบกับตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะพูดคุยกับพี่น้องนะครับใน ช่วงสุดท้ายและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นั่นคือสิ่งที่มาจากศาสนาของอัลลอฮ์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรานั้นจะอยู่กับศาสนาอิสลามต่อไป นะครับโดยที่ไม่ทรยศหักหลังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม